จงตามเรามา ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สอง มกราคม สองพันยี่สิบสอง โมเสสหนึ่ง อับราฮัมสาม นี่คืองานของเราและรัศมีภาพของเรา พระคัมภีร์เริ่มต้นด้วยประโยคที่ว่า ในปฐมกาลพระผู้เป็นเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าและแผ่นดิน ปฐมกาลหนึ่งข้อที่หนึ่ง แต่อะไรคือก่อนหน้าปฐมกาลนี้ และทำไมพระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด พระเจ้าทรงให้ทางสว่างแก่คำถามเหล่านี้ ผ่านศาสดาพยากรณ์โจเซฟสมิธ ตัวอย่างเช่น พระองค์ประทานบันทึกของนิมิตให้แก่เรา ซึ่งในนั้นอับราฮัมเห็นการดำรงอยู่ของเราเป็นวิญญาณ ก่อนมีโลกขึ้นมา ดูอับราฮัมสามข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด พระเจ้ายังประทานการแปลหรือการแก้ไขของหกบทแรก ในปฐมกาลที่ได้รับการดลใจแก่เราที่เรียกว่าหนังสือของโมเสส ซึ่งไม่ได้เริ่มต้นด้วยในปฐมกาล แต่เริ่มต้นด้วยประสบการณ์ที่โมเสสได้รับ ซึ่งให้บริบทสำหรับเรื่องราวการสร้างที่เรารู้จักกันดี พระคัมภีร์ในยุคปัจจุบันเหล่านี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเริ่มศึกษาพันธสัญญาเดิม เพราะตอบคำถามพื้นฐานบางอย่างที่สามารถกำหนดกรอบการอ่านของเรา พระผู้เป็นเจ้าคือใคร เราคือใคร งานของพระผู้เป็นเจ้าคืออะไร และเราอยู่ตรงไหนในงานของพระองค์ สามารถเห็นได้ว่าบทต้นๆของปฐมกาลเป็นพระดำรัสตอบของพระเจ้าที่มีต่อคำขอของโมเสส ขอทรงเมตตาผู้รับใช้ของพระองค์เถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า และทรงบอกข้าพระองค์เกี่ยวกับแผ่นดินโลกนี้ และผู้อยู่อาศัยในนั้น และฟ้าสวรรค์ด้วย โมเสสหนึ่งข้อสามสิบหกแนวคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์เป็นส่วนตัว โมเสสหนึ่ง ในฐานะบุตรธิดาของพระผู้เป็นเจ้า ฉันมีจุดหมายปลายทางแห่งสวรรค์ ประธานดีเทอร์เอฟ อุกดอฟสอนว่า ความสับสนมากมายที่เราพบในชีวิตของเรา มาจากเพียงแค่ไม่เข้าใจว่าเราเป็นใคร จากเงาสะท้อนในน้ำ ในไฟล์ทรายระบบการศึกษาของศาสนจักรสำหรับคนหนุ่มสาว หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันเก้า church of jesus christ dot org พระบิดาบนสวรรค์ทรงทราบสิ่งนี้ และซาตานก็เช่นกัน ข้อความแรกของพระผู้เป็นเจ้าที่ส่งถึงโมเสส รวมถึงความจริงที่ว่าเจ้าเป็นบุตรของเรา และเจ้ามีความเหมือนพระองค์เดียวที่ถือกำเนิดของเรา โมเสสหนึ่งข้อสี่และหก ในทางตรงข้ามซาตานเรียกโมเสสว่าเป็นแค่บุตรของมนุษย์คนหนึ่ง โมเสสหนึ่งข้อสิบสอง ชีวิตและการตัดสินใจของท่านจะแตกต่างกันอย่างไร ถ้าท่านคิดว่าตนเองเป็นเหมือนอย่างที่ซาตานต้องการให้ท่านเป็น คือบุตรหรือธิดาของมนุษย์ การได้รู้และจดจำว่าท่านเป็นบุตรธิดาของพระผู้เป็นเจ้า เป็นพรแก่ชีวิตท่านอย่างไร ข้อและวลีใดในโมเสสหนึ่ง ทำให้ท่านรู้สึกถึงคุณค่าอันสูงส่งของท่าน โมเสสหนึ่งข้อสิบสองถึงยี่สิบหก ฉันสามารถต้านอิทธิพลของซาตานได้ ดังที่โมเสสหนึ่งแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าประสบการณ์ทางวิญญาณที่ทรงพลังไม่ได้ยกเว้นเราจากการล่อลวงในความเป็นจริง หนึ่งในกลยุทธ์ของซาตานคือการล่อลวงให้เราสงสัยประสบการณ์เหล่านั้น หรือสิ่งที่เราเรียนรู้จากประสบการณ์ดังกล่าว เมื่อท่านอ่านเกี่ยวกับการตอบสนองของโมเสสต่อซาตานในข้อ สิบสองถึงยี่สิบหก ท่านเรียนรู้อะไรที่สามารถช่วยให้ท่านแน่วแน่ต่อประจักษ์พยานที่ท่านได้รับ อะไรช่วยท่านต่อต้านการล่อลวงอื่นๆของซาตาน ดูตัวอย่างในข้อ สิบห้า และ สิบแปด จากสิ่งที่ท่านเรียนรู้ท่านสามารถวางแผนในการต่อต้านการล่อลวง ตัวอย่างเช่น ท่านอาจเติมข้อความนี้ให้สมบูรณ์ เมื่อฉันถูกล่อลวง ฉันจะดูมัทธิวสี่ข้อหนึ่งถึงสิบเอ็ด ฮีลามันห้าข้อสิบสองด้วย แกรี่ อี สตีเฟนสัน เรื่องอย่าหลอกข้าพเจ้าเลยจากเลียโฮนา พฤศจิกายน สองพันสิบเก้า หน้า เก้าสิบสามถึงเก้าสิบหก I am a son of God วีดิทัศน์ Church of Jesus Christ dot org โมเสสหนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า อับราฮัมสาม งานและรัศมีภาพของพระผู้เป็นเจ้ามีไว้เพื่อช่วยให้ฉันได้รับชีวิตนิรันดร์ หลังจากเห็นนิมิตเกี่ยวกับสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างขึ้น โมเสสร้องขอต่อพระเจ้า ทรงบอกข้า เหตุใดสิ่งเหล่านี้จึงเป็นเช่นนี้ โมเสสหนึ่งข้อสามสิบ ท่านประทับใจอะไรเกี่ยวกับพระดำรัสตอบของพระเจ้าในโมเสสหนึ่งข้อสามสิบเอ็ดถึงสามสิบเก้า อับราฮัมเองก็มีประสบการณ์ในการเห็นนิมิต ซึ่งบันทึกไว้ในอับราฮัมสาม ท่านพบอะไรในข้อ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก ที่สามารถช่วยตอบคำขอของโมเสสได้ ท่านอาจระบุความจริงอื่นๆที่โมเสสและอับราฮัมเรียนรู้ในนิมิตของพวกเขา ความจริงเกี่ยวกับพระผู้เป็นเจ้า เกี่ยวกับตัวพวกเขาเอง และเกี่ยวกับจุดประสงค์การสร้างของพระผู้เป็นเจ้า ความจริงเหล่านี้มีผลอย่างไรต่อวิธีที่ท่านมองตนเอง และโลกที่อยู่รอบตัวท่าน ดูดีเทอร์เอฟ อุกดอฟ ท่านสำคัญต่อพระองค์ จากเลียโฮนาพฤศจิกายน สองพันสิบเอ็ด หน้า ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด Gospel Topics Premortality Topics Church of Jesus Christ dot org อับราฮัมสามข้อยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มีคนอื่นนอกจากอับราฮัมได้รับเลือกไว้ก่อนพวกเขาเกิดหรือไม่ ในโลกวิญญาณก่อนเกิด พระผู้เป็นเจ้าทรงแต่งตั้งวิญญาณบางดวง ให้ปฏิบัติพันธกิจที่กำหนดไว้เป็นพิเศษ ระหว่างชีวิตมันไตของพวกเขา เรียกว่าการแต่งตั้งล่วงหน้า หลักคำสอนเรื่องการแต่งตั้งล่วงหน้า ประยุกต์ใช้ได้กับสมาชิกทุกคนของศาสนจักร ไม่เฉพาะพระผู้ช่วยให้รอด และศาสดาพยากรณ์เท่านั้น Gospel Topics Foreordination Topics Church of Jesus Christ dot org เราได้รับหนังสือโมเสสและอับราฮัมได้อย่างไร หนังสือโมเสสเป็นส่วนแรกของงานแปลพระคัมภีร์ไบเบิล ที่ได้รับการดลใจของโจเซฟสมิธ หนังสืออับราฮัมเปิดเผยให้โจเซฟสมิธในช่วงที่ท่านทำงานกับกระดาษปาปิรุสของชาวอียิปต์ หนังสือเหล่านี้ทุกวันนี้สามารถพบได้ในพระคัมภีร์ไข่มุกอันล้ำค่า มีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับโมเสส อับราฮัม และศาสดาพยากรณ์คนอื่นๆ ที่ไม่พบในพันธสัญญาเดิม เพื่อเรียนรู้มากขึ้นว่าเราได้รับหนังสือเหล่านี้ได้อย่างไร ดู Joseph Smith Translation of the Bible Church History Topics Church of Jesus Christ dot org slash study slash history slash topics และ Translation and Historicity of the Book of Abraham Gospel Topics Topics Church of Jesus Christ dot org.
แนวคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์กับครอบครัวและยามค่ำที่บ้าน โมเสสหนึ่งข้อสองถึงหก อับราฮัมสามข้อสิบเอ็ดถึงสิบสอง ท่านอาจเชิญสมาชิกในครอบครัวให้ค้นหาวลีในเพลง ฉันลูกพระผู้เป็นเจ้า หนังสือเพลงสำหรับเด็กหน้าสอง ที่เกี่ยวข้องกับความจริงที่สอนในพระคัมภีร์เหล่านี้ โมเสสหนึ่งข้อสี่และข้อสามสิบถึงสามสิบเก้า ครอบครัวของท่านจะสนุกไปกับการดูหัตถศิลป์จากฝีมือของพระผู้เป็นเจ้าบ้างหรือไม่ ข้อสี่ บางทีท่านอาจจะอ่านข้อเหล่านี้ ในสวนสาธารณะ หรือใต้ดวงดาวยามค่ำคืน จากนั้นท่านอาจสนทนาว่าทำไมพระผู้เป็นเจ้าทรงสร้างโลก และเกี่ยวกับวิธีที่เราจะมีส่วนร่วมในงานและรัศมีภาพของพระองค์ ข้อสามสิบเก้า โมเสสหนึ่งข้อสิบแปด เราจะแบ่งปันคำแนะนำอะไร เพื่อช่วยกันแยกแยะได้ระหว่างพระผู้เป็นเจ้ากับซาตาน ดูโมโรนายเจ็ดข้อสิบสองถึงสิบแปด หลักคำสอนและพันธสัญญา ภาคที่ห้าสิบ ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ด้วย อับราฮัมสาม ข้อยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก ท่านอาจให้งานที่สนุกสนานแต่ท้าทายแก่สมาชิกในครอบครัว ที่ให้พวกเขาพิสูจน์ว่าพวกเขาสามารถทำตามคำแนะนำ เช่น การพับเครื่องบินกระดาษ หรือทำตามสูตรอาหาร กิจกรรมนี้คล้ายกับจุดประสงค์ของชีวิตมันไตของเรา ดังที่อธิบายไว้ในข้อเหล่านี้อย่างไร ดูแนวคิดเพิ่มเติมสำหรับสอนเด็กได้จากโครงร่างของสัปดาห์นี้ ในจงตามเรามาสำหรับปฐมวัย เพลงที่แนะนำ ฉันลูกพระผู้เป็นเจ้า หนังสือเพลงสำหรับเด็ก หน้าสอง ปรับปรุงการศึกษาส่วนตัว มองหาความจริงพระกิตติคุณ ในพระคัมภีร์บางครั้งความจริงพระกิตติคุณบอกกล่าวโดยตรง บางครั้งบอกกล่าวเป็นนัย ผ่านตัวอย่างหรือเรื่องเล่า ถามตัวท่านเองว่าข้อเหล่านี้สอนความจริงนิรันดร์อะไรบ้าง